ครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
นี่นะครับ530รางวัลที่1ที่บ้านลุงพลนะครับ
โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
220
ลูกหลานผู้สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคนละ
นี่นะครับท่านผู้ชมโรงทาน โรงนี้นี่ไม่มีเงียบครับแถวยาวตลอดเลยครับ ครับ แถวยาวมากครับนี่โรงทานนะครับ นี่ สวัสดีครับ <laughs> นี่โรงทานแถวนี้นะครับโรงทานเสียบอยครับ เจ้าปูเนี่ยยังหนาแน่นเหมือนเดิม เนี่ยตอนนี้แจกน้ำนะครับ ครับโรงทานเจ้าปู่เชฟยันมาแล้วมาแล้วเสียบอย นี่หนาแน่นนะครับ หนาแน่นหนาแน่นมาดูทางนี้ครับเนี่ย แถวนี้ก็แถวยาวมากเราตามไปดูนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ร้อนหน่อยนะครับ ครับสู้ๆกำลังใจลุงพลนะครับ FC พอตอทุกท่านนะครับดู เยอะมากเลยครับดูนะครับ แถวโค้งยาวเลยนี่ดู ต่อแถวเอาอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่เดี๋ยวมาดู
คืออะไรเอ่ย
โอ้ต่อแถวเป็นพญานาคใช่ไหมครับ สุดยอดเลย ขนมจีบนะครับนี่
เขาทำไม่ทันแล้วก็ทำคนเดียว
ใช่ ต่อแถวเป็นพญานาคเลย ตามดูได้ในช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับนี่ดูได้นะครับในช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ ครับผมสวัสดีนะครับตามดูได้นะครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ นี่ท่านผู้ชมน่าชื่นใจแทนลุงพลมากๆครับ
คนส่งขนมจีบให้เนี่ย
เหลือเยอะอยู่ครับเหลือเยอะครับ ครับ น้ำเต็นท์นั้นนะครับเชฟยันมาแล้วเจ้าปู่ยืนหนึ่ง
ออกไปย่านว่าได้ซาลาเปาไหม
<laughs> เดี๋ยวผมเอามาให้ก็ได้เอาไหมครับมีใครเอาบ้างผมเอามาแจก
เอาอยู่ค่ะ
น้ำนะ ครับ นี่นะครับเดี๋ยวกว่า แม่แม่ FC นี่นะครับ ว่าเป็นลม อ่ะแบ่งกันนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณก๊อกก๊อกนิวเบิ่งอยู่เด้อ
นี่ครับ ครับผม ครับฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์
ได้ก็เอาเพิ่นเอามาให้ล่ะอ๋อจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ครับนี่เอาไหมครับ ครับผมครับ
มือถือขนมจีบอันนี้
นี่ครับ ใครต้องการน้ำไหมครับ น้ำดื่ม นะครับ ยืนรอนานเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเป็นลมครับ จากเจ้าปู่แล้วก็เชฟยันมาแล้ว ก๊อกก๊อกนิว ครับผม ครับ เดี๋ยวจะเป็นลม <laughs> น้ำมีใครเอาอีกไหมครับ เดี๋ยวเอามาให้ครับ ครับ เดี๋ยวเอามาให้นะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำไปให้
กลับเมื่อไหร่
กับพรุ่งนี้ครับ นี่น้ำ ใครต้องการน้ำครับ จับ เดี๋ยวเป็นลมกันต่อแถวนานครับ ก๊อกก๊อกนิวครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับฝาก ดูคลิปก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ
ข้ามโฆษณาไม่ได้ตังค์
ได้กี่ขวดก็ได้ครับ ครับกี่ขวดก็ได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อ นี่ครับ น้ำครับน้ำไหมครับ เดี๋ยวเป็นลมนะครับ ต่อแถวน้ำครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ฝากด้วยครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณมากครับผมเอาไหมครับแม่ เอาทั้งสองเลย ครับ <laughs> ครับคุณยายเอาไหมครับแม่เอาไหมน้ำไหมครับน้ำเหลือ1 ขวด ครับ เอาไหมครับ ครับน้ำเอาไหมครับ น้ำ
อะไรนะครับ
น้ำครับ
โอ้ขอบคุณครับผม
ครับ ถ้านั่นก็เนี่ยนะครับได้เลยครับอาหารเต็มนะครับได้เลยครับ เต็ม นี่นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ